หลังจากที่แถลงนโยบายเสร็จสิ้นนะคะ นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินก็นำทีมประชุมครม.เลยค่ะ วันนี้มีการประชุมครม.นัดแรกถกกันเข้มเรื่องของนโยบายต่างๆนะคะ วันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยกันหน่อยไปเช็คผลการประชุมที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ
เช็คประชุมครม.นัดแรก ปั้มนโยบาย รัฐบาลเศรษฐาชาวประชาเป็นเศรษฐี และก็มี question mark ให้ด้วยทิ้งท้ายค่ะ
ฮะ คือ รัฐบาลชุดนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกก่อนว่าเขาก็เน้นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องเป็นสำคัญถึงบอกไงก็ต้องรีบจับรัฐบาลต้องรีบมีนายกเพราะปัญหาปากท้องประชาชนรอไม่ได้ก็ไม่น่าแปลกใจถ้าการประชุมครม.นัดแรกจะมีการออกนโยบายที่เกี่ยวกับค่าครองชีพประชาชนออกมาอย่างน้อยๆก็ในฝั่งหนึ่งคือไปคุยกับนักเศรษฐศาสตร์ช่วงนี้เขาบอกมันต้องมีสองฝั่งฝั่งหนึ่งแน่แหละก็คือลดค่าครองชีพอันนี้ทำได้เลยเพียงแต่อาจจะทำได้ไม่มาก แต่ไอ้ส่วนที่ต้องทำในระยะยาวแล้วมันจะทำได้เยอะด้วยก็คือเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนอันนั้นก็คงเรียกว่าจะทำกันชั่วข้ามคืนไม่ได้นะครับต้องรออยู่แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่านโยบายในฝั่งการลดค่าครองชีพเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชมครับพอใจไหม
ถูกใจหรือเปล่า
ถูกใจหรือเปล่าหรือเขาใช้คำว่าเป็นเศรษฐีหรือยังอาจจะยังละแต่ว่ามันก็น่าจะเรียกว่าหายใจหายคอกันสะดวกมากขึ้นนะฮะ
ค่ะเอาพาไปตรวจแถวกันหน่อยนะคะ ผลการประชุมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง คือจริงๆเนี่ยเรามีการประเมินกันไว้แล้วก่อนหน้านี้ ว่าการประชุมครม.นัดแรกวันนี้จะมีการหารือเรื่องอะไร หลักใหญ่ใจความนายกส่งสัญญาณมาก่อนหน้านี้แล้ว ค่าไฟต้องลด
ครับ
น้ำมันต้องลด ฟรีวีซ่าต้องมาตลาดหุ้นนี่ก็ตอบรับไปแล้วด้วยนะคะ เอาไปดูกันสรุปแล้ววันนี้คุยกันหลายประเด็นเลยค่ะ
คือก็บอกว่าจะมีคุยเยอะค่าน้ำขอไปฮะค่าเหมือนผมชอบทำไฟค่าไฟ
ค่ะ
ค่าน้ำมันเรื่องของวีซ่าคือวีซ่าเนี่ยเดี๋ยวจะสับสนคือมันจะเป็นฟรีวีซ่ากับวีซ่าฟรีถ้าฟรีวีซ่าคือท่านต้องขอวีซ่าแต่ท่านไม่ต้องจ่ายตังค่าขอแต่ที่นายกเศรษฐาพูดคือวีซ่าฟรีไปเลย มาแบบไม่ต้องขอเลยฮะกับจีนกับคาซัคสถานก็คือเรียกว่ามากันได้เลยเป็นช่วงท่องเที่ยว
ใช่
high season ด้วยหรือว่าบางที่เนี่ยอากาศไม่เหมาะสมก็มาเที่ยวบ้านเราเพราะว่าช่วงนี้อากาศกำลังได้เลยฮะและช่วงปลายปีเราเป็น high season อยู่แล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะแน่นอนนะคะที่จับจ้องกันคือลดค่าไฟพลังงานทันที
ครับ
ส่วนเกษตรกรก็รอดูเหมือนกันนะคะเรื่องของการพักหนี้เกษตรกร3ปีอันนี้ก็เป็นวาระเร่งด่วนและก็เป็นวาระเด่นๆเหมือนกัน
ครับ
ดันฟรีวีซ่าเสนอให้มีการเปลี่ยนชื่อสนามบินภูเก็ตนะคะตามรายงานบอกว่าท่านนายกเสนอไอเดียนะบอกอยากจะให้เปลี่ยนเป็นสนามบินอันดามันใช่ไหมคะคือจะได้เป็นภาพกว้างมากหน่อยอันดามันก็มีหลายจังหวัดละค่ะที่น่าสนใจมีอะไรบ้างล่ะตรังภูเก็ตกระบี่ระนองโหแต่ละจังหวัดนี่สถานที่ท่องเที่ยวก็เด่นๆทั้งนั้นมีเกาะมีแก่งเยอะพอสมควรแล้วแน่นอนนะคะอีกหนึ่งไฮไลท์ของรัฐบาลชุดนี้ Digital Wallet ค่ะ 10,000 บาท หลายคนเริ่มเตรียมตัวแล้วนะ 10,000 บาท สรุปแล้วใช้ซื้ออะไรได้บ้างหลายคนไป checklist กันแล้วนะคะ เพราะว่าตามคาดการณ์เนี่ยจะมีผลเริ่มใช้ได้ประมาณสักกุมภาพันธ์ปี 67 นะคะ เดี๋ยวคงจะมาเล่าให้ฟังว่าใช้อะไรได้บ้าง ใช้อะไรไม่ได้บ้าง เพราะรอบนี้นะ เห็นบอกจ่ายค่าเทอมก็ได้นะ
ฮะ
เดี๋ยวคงมาเจาะลึกรายละเอียดกันนะคะ รวมไปถึงแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมีสสรประเด็นนี้ก็ยังไม่ชัดคุณผู้ชมคะรวมไปถึงการมอบหมายแบ่งงานให้รองนายก 6 คน รอบนี้รัฐบาลเศรษฐา1มีรองนายกรัฐมนตรีถึง 6 คนนะคะ เอาเฉพาะแค่รองนายกที่มาจากเพื่อไทย 3 คนเข้าไปแล้วค่ะ ยังไม่มีการแบ่งงานกันแบบชัดเจน เดี๋ยววันนี้คงจะมาขยายผลกันรอดูกันด้วยว่า ผลการประชุมครม.มีการแบ่งงานให้ใครทำกันแล้วบ้าง กระทรวงทบวงกรมคนไหนดูแลงานรับผิดชอบเรื่องอะไร รวมไปถึงรองนายกที่ดูแลเรื่องของกฎหมายด้วยนะถ้าเป็นรัฐบาลชุดก่อนๆเห็นหน้าอาจารย์วิษณุชัดเจนนะ
ครับ
แต่รอบนี้ตรวจแถวรายชื่อรองนายก ภาพของรองนายกกฎหมายเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่
ครับ ก็เดี๋ยวขอขยับไปภาพเมื่อสักครู่อีกนิดหนึ่งแล้วกันนะผู้ชมฮะคือที่ต้องไปเน้นที่ภูเก็ตถามว่าทำไมอย่างที่บอกไปว่าถ้าสนามบินที่มีความคึกคักมากที่สุดในภูมิภาคนะฮะภูเก็ตมาก่อนแล้วมาก่อนเชียงใหม่ด้วยนะ
ใช่
เป็นสุวรรณภูมิดอนเมืองแล้วก็เป็นภูเก็ตเพราะฉะนั้นต้องดูฮะว่าจะออกมาอันนี้ก็คือเพิ่มรายได้แต่พอออกมาแล้ว วีซ่าฟรีของจีนกับคาซัคสถานเรายังไม่รู้ไงฮะว่าตัวเลขคนจะเข้ามาเท่าไหร่คือถ้ามาเยอะมาใช้เงินเยอะมันก็เป็นรายได้ของพี่น้องที่อยู่ในภาคบริการภาคการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอันนี้เป็นอนาคตที่ยังไม่ทราบแต่ที่ทราบแน่ๆตัวเลขมาแล้วค่าไฟค่าน้ำมันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ เฮแล้วไหมคะ
คือก็บอกว่าได้แล้วล่ะทีนี้ต้องดูว่าไอ้ที่ไปลดเนี่ยอย่างเนี้ยชัดเจน4บาท45 สตางค์นะฮะเดี๋ยวก็เริ่มเดือนกันยาก็เรียกว่าใช้ได้เลย4 บาท45เหลือ4บาท10
ค่ะ
สตางค์ก็ถามว่าลดไปเยอะไหม35 สตางค์เนี่ยก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ ใครที่ใช้ถ้าจะแพงๆเขาบอกเตารีดใช่ไหมฮะพวกเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเยอะๆก็เรียกว่ามันลดไปเยอะได้เหมือนกันต่อหน่วยลงมาแล้วพอลดมาอีกปุ๊บมันจะมีเรื่องของขั้นบันไดค่าไฟแล้วใครที่อยู่เรียกว่าปริมๆขอบๆเนี่ยก็จะลดตรงนี้ได้มาอีกน้ำมันก็ลดฮะ30
ค่ะ
บาทต่อลิตรต้องไม่เกินนี้สำหรับน้ำมันดีเซลซึ่งอันนี้ถึงให้ท่านผู้ชมจับตาเลยก่อนหน้านี้ เรียกว่าน้ำมันดีเซลบ้านเรานะมันจะไปตันอยู่เนี่ย 29.99 29 บาท 99 สตางค์คือเกินนี้เนี่ยถือเป็นบาปเลยสำหรับประเทศไทยไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะ
จนรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยบอกมันจะอั้นก็ไม่ได้แล้วราคาน้ำมันตลาดโลกก็ไปค่าเงินบาทก็อ่อนสุดท้ายก็ปล่อยราคาน้ำมันดีเซลทะลุ30 กว่าบาทขึ้นไปแล้วอะไรเกิดขึ้นข้าวของแพง
อืม
หลายคนบอกค่าครองชีพโอ้โหมันขึ้นจากอะไรทุกคนบอกน้ำมันดีเซลแพงเวลาขนข้าวขนของขนสินค้าขนบริการใช้น้ำมันดีเซลหมด
ใช่
รอบนี้น้ำมันดีเซลลง ที่ขึ้นไปยังไงช่วยลงให้ประชาชนเขาด้วยนะฮะเพราะค่าขนส่งท่านลดลงมาแล้ว
ได้ไหมคะ นี่แหละค่ะน้ำมันดีเซลก็ถือเป็นต้นทุนหลักในเรื่องของการขนส่งเหมือนกันนะแล้วก็เป็นต้นทุนหลักเรื่องของผู้ประกอบการด้วยส่วนแน่นอนอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะหลายคนบอกนี่เป็นนโยบายที่มันท้าทายมากๆของรัฐบาลชุดนี้เลยนะคะคำถามที่ยังคงดังกึกก้องตอนนี้เงินนำมาจากไหนที่มาของงบประมาณดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทต่อคนที่จะแจก50 กว่าล้านคนเนี่ยนะคะใช้เงินประมาณ 560,000 กว่าล้านคำถามอย่างที่บอกที่มางบประมาณยังไม่ชัดเจนถึงตอนนี้แล้วรอบนี้มาเนี่ยมาแบบบล็อกเชนนะคะต้องสร้างเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมาด้วย สังคมประชาชนนักวิชาการต่างๆคอการเมืองเขาจับจ้องว่าอยากจะเห็นการกำหนดเริ่มใช้งานให้เป็นรูปธรรมเร็วขึ้นแล้วล่าสุดเองเนี่ยเราเห็นความเคลื่อนไหวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขออภัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ถึงขั้นบอกเลยค่ะว่านายกตอนนี้มอบหมายให้เรียบร้อยให้ไปทำเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนี่แหละค่ะแล้วยืนยันแบบนี้นะคะว่าจะใช้เงินงบประมาณเป็นหลักและจะไม่มีการกู้เงินเพิ่มเติมด้วย
อันนี้หลายคนก็สงสัยนะฮะว่าถ้าไม่กู้เพื่อใช้งบประมาณ
ค่ะ
คืองบประมาณเนี่ยก็ต้องเตรียมผ่านแล้วเพราะว่า1ตุลาคมต้องใช้ของปี67แล้วคงแน่นอนไม่ได้มีการใส่ดิจิ t a ลวอลเล็ต 10,000 เข้าไปในนั้นแน่ๆทีนี้ถ้าจะใช้มันก็ต้องมีการไปปรับงบหรือจะไปดึงจากงบกลางมาซึ่งก็อาจจะไม่พออีกแต่ถ้าเกิดจะไม่กู้ยืมอันนี้ฮะเป็นโจทย์ที่
ใช่
ผมหลังๆคุยกับนักเศรษฐศาสตร์หลายท่านก็บอกว่าหลายคนก็รอดูอยู่เหมือนกันว่าจะเอาเงินจากไหนมาทำนะฮะ
ค่ะ
ไปต่ออีกท่านผู้ชมครับอันนี้คือเรื่องของนโยบายนะครับพักหนี้เกษตรกรคือเขาบอกหนี้เนี่ยท่วมหนี้ท่วมหัวยังไงก็ต้องเอาตัวให้รอดแล้วเกษตรกรเนี่ยคือเขาพักให้เนี่ยนะฮะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพักเลยเป็นเรื่องเร่งด่วนพักทั้งต้นพักทั้งดอกทีนี้อย่างที่บอกไปว่าทางธนาคารเองเขาเอาถ้าเกิดไม่มีกระแสเงินสดเข้าธนาคารก็อยู่ยากเหมือนกันพอเกษตรกรไม่ต้องชำระเนี่ยนะฮะแต่อย่างหลายๆอย่างพวกดอกเองก็ต้องเป็นภาระภาครัฐที่ก็ต้องเข้าไปบริหารจัดการไปดูแลแต่บอกว่าเอาละอย่างน้อยเนี่ยปลดเปลื้องจากไอ้ตรงค่าที่ต้องส่งทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยไป 3 ปีก็ยังพอมีเงินเอาไปขยับขยายเอาไปใช้เอาไปทำอย่างอื่นได้บ้างนะ
ค่ะ ใช่ก็เป็นหัวใจสำคัญเลยนะถ้าเป็นการพักหนี้ช่วงนี้นะคะมติครม.ที่ออกมาล่าสุดก็คือให้พักหนี้เกษตรกรได้นะคะแล้วก็ธุรกิจขนาดเล็ก3ปีด้วยกันค่ะฝั่งของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เองนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังถึงขั้นบอกเลยเรื่องของพักหนี้เนี่ยน่าจะได้เห็นไตรมาสนี้เลยนะคะก็จะเดินหน้าแก้ปัญหาเรื่องของหนี้เกษตรกรด้วย
ครับก็แปลว่าเกษตรกรเองพอไม่ต้องชำระหนี้นะ ก็จะมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นทีนี้ต้องถามละแล้วเขาจะไปใช้ทำอะไรมันจะไปมีผลมีความคึกคักกับเศรษฐกิจภาคธุรกิจภาคนั้นๆด้วยฮะอันนี้บอกเลยเพราะว่าหลายๆครั้งที่ออกนโยบายแบบนี้มันมีผลเรียกว่าชัดเจนว่าภาคบางกลุ่มอุตสาหกรรมจะดีขึ้นเพราะเกษตรกรมีเงินเหลือครับไปอีกท่านผู้ชมฮะจากเรื่อง
ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นเรื่องของการลดค่าครองชีพลดรายจ่ายมาดูซิการเพิ่มรายได้จะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับบอกว่าจะเป็นวีซ่าฟรีเลยนายกเศรษฐาใช้คำนี้เลยนะวีซ่าฟรีนะบอแมนฟรีวีซ่าเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องการท่องเที่ยวระดับโลกเลยเทศกาลเวลาจะเข้ามาจัดก็ต้องอำนวยความสะดวกการดูแลให้เขาแต่หลักๆตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของวีซ่าฟรีสำหรับจีนกับคาซัคสถานที่ท่านนายกออกมาแถลงหลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะฮะ
สองประเทศหลักๆคุณผู้ชมถามว่าทำไมต้องเป็นจีนก็ต้องบอกนะคะว่าเป้าหมายเดินทางมาเที่ยวไทยเนี่ยถือว่าไทยเองก็เป็นอันดับต้นๆที่พี่จีนเขาอยากจะมาเที่ยวนะคะเมื่อปี 62 เนี่ยจีนมาเที่ยวไทย 11 ล้านคนนะคุณผู้ชมนะปีนี้คาดการณ์ว่าเห็นประมาณ 4 ล้านคน 5 ล้านคนก็สวยหรูแล้วค่ะแล้วถามว่าทำไมต้องเป็นคาซัคสถานคือถ้าไปดูตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะเป็นแค่ประมาณสักหมื่นกว่าคนตัวเลขหลักหมื่นนะคะยังไม่มากแต่แนวโน้มคาซัคสถานเติบโตค่ะเขามากันทีไม่ได้มากันแบบคนสองคนนะคะมากันแบบเช่าเหมาลำมากันแบบ charter flight คุณผู้ชมคะเหมากันมาเลยเพราะฉะนั้น2ประเทศนี้ถือว่าเป็น2ประเทศที่มีศักยภาพที่จะมาเที่ยวบ้านเราได้เยอะขึ้นล่าสุดคือมาถือแค่พาสปอร์ตไม่ต้องขอวีซ่าก็มาเที่ยวบ้านเราได้แล้วนะคะแล้วรอบนี้มติครม.ก็คือให้ฟรีวีซ่า 5 เดือนค่ะจะมีผลเลยนะคะ 25 กันยายนจนถึง 29 กุมภาพันธ์ ปี 67 และเขาบอกช่วงเวลานี้นะคุณผู้ชมนะเอาแค่ 5 เดือนเนี่ยนะแต่ก็น่าจะกระตุ้นท่องเที่ยวได้เยอะขึ้นค่ะถามว่าสำคัญยังไงเดี๋ยว 1 ตุลาคมนี้ค่ะจะเป็นช่วง Golden Week ของจีนนะคะจีนเขาหยุด 2 สัปดาห์ค่ะหมายความว่าถ้าเราฟรีวีซ่าเนี่ยก็จะเดินทางมาเที่ยวไทยมากขึ้นนะคะขณะเดียวกันนอกจากคาบเกี่ยวเรื่องของ Golden Week ของจีนแล้วเดี๋ยวจะไปคาบเกี่ยวตรุษจีนด้วยแปลว่าโหยิ่งดึงคนมาเที่ยวไทยเยอะขึ้นเลยนะคะชาวจีนค่ะ
ครับ ขยับไปอีกท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นนโยบายที่ออกมานะครับมีทั้งลดค่าครองชีพมีการเพิ่มรายได้
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ตอนแรกคุณภูมิธรรมเองบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกโดยด้วยซ้ำไปที่มีการประชุมครม.นะครับคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญทีนี้ถ้าจะแก้ไขและถ้าจะร่างเนี่ยมันก็ต้องมีการทำประชามติอันนี้ผมขออนุญาตขยายนิดหนึ่งก็แล้วกันว่ามันอาจจะไปคาบเกี่ยวกับเรื่องการเมืองด้วยคือถ้าจะทำประชามติก็ต้องใช้งบประมาณ
ค่ะ
แล้วก็ว่ากันว่าถ้าจะทำครบทุกรอบเนี่ยมันเป็นหมื่นล้านอยู่เหมือนกันก็ต้องถามว่าแล้วงบตรงนี้จะเอามาแต่ใดเพราะโหยังมีดิจิตอลวอลเล็ตยังมีเรื่องอะไรอีกหลายอย่างพักนงพักนี่เองที่มันจะไปมีเรื่องของการใช้งบประมาณด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้อย่างที่บอกไปมันอาจจะไปที่การเมืองเพราะว่าถ้าบอกว่างบประมาณอาจจะจำกัดจำเขี่ยอยู่ในช่วงนี้อาจจะเริ่มเป็นการแก้รายมาตราไหมมันจะต่างกันนะฮะการร่างขึ้นมากับการแก้ไขรายมาตรารวมไปถึงสสร.สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจะเป็นแบบไหนฝ่ายค้านบอกก็อยากให้มีการเลือกตั้ง 100% มีการยึดโยงกับประชาชนเลยแต่ก็ต้องรอดูเพราะที่อย่างที่บอกไปที่มาสสร.ก็มีค่าเท่ากับที่ไปคือผลออกมาคือรัฐธรรมนูญจะออกมารูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับ
ค่ะ
คุณอ้นภูมิธรรมครับก็จะเป็นรองนายกที่ดูแลด้านนี้ฮะ
ใช่ค่ะคือเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ก่อนประชุมครม.เมื่อเช้าด้วยนะคะบอกว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญและก็ต้องมีการจัดการเร็วที่สุดไม่อยากจะให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยติดขัดเหมือนที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้
ครับ ไปอีกท่านผู้ชมครับเรื่องของตำแหน่งเนี่ยนะฮะก็หลายคนก็จับตาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
คือก็ต้องมีการแบ่งงานรองนายกนะฮะตอนแรกมีข่าวหลายคนก็ตกอกตกใจคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีข่าวจะไปคุมความมั่นคงหลายคนก็บอกมันผิดฝาผิดตัวหรือเปล่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นมหาดไทยเป็นกลาโหมอะไรแบบนี้ยุติธรรมไปคุมความมั่นคงเข้าใจได้แต่ถ้างานพาณิชย์แล้วไปดูความมั่นคงเอ๊ะมันอาจจะดูลักหลั่นในหน้าที่เนี่ยนะครับแต่ตอนหลังเจ้าตัวบอกโอ๊ยใจเย็นๆก่อน
ใช่ ค่ะ
ยังไม่ได้แบ่งอ่ะก็เป็น6ท่านรองนายกทั้ง6ท่านก็ต้องมีการดูว่าใครจะกำกับดูแลด้านไหนดูกระทรวงอะไรบ้าง
ค่ะ
รวมไปถึงฮะ ทางกฎหมายอันนี้คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็จะดูในหลายๆด้านและให้ดูว่าดร.พวงเพชรเนี่ยฮะจะไปดูแลเรื่องประชาสัมพันธ์สำนักปลัดกรมประชาสัมพันธ์อสมอย่างที่มีข่าวหรือเปล่านะฮะ
นอกจากนี้ก็ต้องจับตาตำแหน่งเหล่านี้ละค่ะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะที่ปรึกษารองนายกที่ปรึกษารัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโฆษกประจำสำนักรองโฆษกนะคะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเลขานุการรัฐมนตรีผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีรวมไปถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีถามว่าทำไมต้องจับตาตำแหน่งเหล่านี้นี่เป็นตำแหน่งฝ่ายการเมืองค่ะซึ่งตามรายงานคอการเมืองบอกต้องจับจ้องเพราะเป็นเก้าอี้ที่เป็นที่ปรารถนาของเหล่าบรรดานักการเมืองที่พลาดหวังจากเก้าอี้รัฐมนตรีรวมไปถึงสสบางคนที่สอบตก
ครับ
อาจจะได้เข้ามาดูแลเก้าอี้เหล่านี้
ก็เรียกว่าดูแลกันทั่วถึงสำหรับผู้สมัครสสของแต่ละพรรคนะครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะการล็อกสเปคจะเป็นแบบไหนยังไงบ้างเนี่ยนะครับ ก็มีบางท่านละกันก็เป็นข่าวว่าคุณสมคิดอาจจะไปนั่งรองเลขานายกไหมคุณจักรพงศ์จะเป็นรองเลขานายกหรือว่าคุณพงศรันเนี่ยนะครับคือจะมีหลายฝ่ายสำหรับรองเลขานายกก็ดูเพราะว่า
ค่ะ
เลขาธิการนายกก็จะเป็นหมอมิ้งพรหมินทร์เนี่ยนะฮะแต่ที่เหลือก็ดูว่าใครจะเข้ามาบ้าง
เขาบอกว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดท่านนายกเนี่ยเปรียบเป็นเหมือนมันสมองของนายกใช่ไหมคะแต่ว่าดูแต่ละเก้าอี้ดูแต่ละรายชื่อหลายคนก็แซวว่าเอ๊ะล็อกสเปคมีการจองตำแหน่งกันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าในมุมของเลขานุการรัฐมนตรีนะคะมีชื่อของอดีตสสหนองคายค่ะคุณกฤษดาตันเทิดทิพย์นั่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยส่วนคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะก็เป็นรองเลขาธิการของเพื่อไทยก็มีชื่อเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนี่ก็ท่านนายกแหละนั่งควบคลังอยู่นะคะ